อันนี้เอาละครับเอาละครับเอาละครับโอ้โหเอาละครับนี่ โอ้ย นี่ฮะ เข้า คู่กันเลยนะครับผม ไปนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ปลากำลังเข้าเลยนะครับตอนนี้ ครับผม ก็ ตอนนี้ให้เวลาเก้าโมงนะครับเดี๋ยวเราเริ่มลงเบ็ดกันเลยนะครับผมลุยยาวๆเลยนะครับ โอเคผมเก้าโมงนะครับ ลุยยาวๆนะครับผมเรียบร้อยนะครับลงเบ็ดครับผม
เปลี่ยน
ครับผม นี่ฮะ ครับผม มาคู่กันเลยนะครับผม นี่นะครับมาคู่กันเลยนะครับ ครับผมนี่ฮะไซส์ สวยนะครับผมเนี่ยฮะ ครับไซส์มานี่นะครับผมเนี่ยสามนิ้วนะครับผม ตะขอชิชินุ่มเบอร์หนึ่งนะครับผม เรามีสามพันในจะตะขอใหญ่นะครับ โอเคครับผมดูกันต่อครับผม เก็บปลากันครับ โอ้โหครับผม ตัวนี้ครับ ปลานะครับผม สวยเลยนะครับตัวนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไม่ใช่ เรียกปลาเลยนะฮะตัวนี้ผมไม่รู้จริงนะฮะขออภัยนะครับใครดูรู้ตัวนี้บอกคอมเมนต์บอกด้วยก็ได้นะครับผมตัวนี้ เรียกปลาอะไรเนาะไม่รู้จักนะครับผมดึงสักคันโก่งเลยฮะนึกว่าปลาใหญ่นะครับผมก็ถือว่าโอเค ดึงแรงใช้ได้นะครับผม อ่ะครับผมลงกันต่อครับผม นี่นะครับ นะฮะ สวยเลยนะครับผมแต่ไม่รู้จักชื่อนะครับขออภัยนะครับ โดนยิงมาตรงไหนเนี่ยไม่เห็นแล้วครับ ตรงไหน ครับผม อะไรครับตัวนี้ ดึงตรงไหนไม่รู้เลยครับผม มัวเลยไปเอาได้ไปชาร์จแบตอยู่นะครับผม ต่อด้วยนะครับ ดูครับ แล้วไม่อยู่ดูครับ อะไรเนี่ย มันติดต่อด้วยนะครับ แล้ว ที่ตักเราก็อยู่นู่นนะ อย่างนี้ติดต่อนะครับผม ต่อด้วยนะครับไม่รู้ว่าต่ออยู่ฝั่งไหนนะฮะ ยังไงครับคัน ยังไงครับจะอยู่ไหมครับ ครับผม ติดต่อด้วยนะครับแบบนี้ ติดต่อด้วยนะครับผมพี่น้อง ไงครับผม เอาได้ไหมครับตรงนี้ พูดยากนะครับ ดึงตรงไหนก็ไม่รู้เลย เนี่ยติดต่อนะครับ ปลาอยู่ไม่ได้อยู่นะฮะปลาอยู่ไหนไม่รู้นะครับตรงนี้ มีตอตรงนี้นะครับน่าติดตอนะครับ ดูอาการน่าจะ ยากตรงนี้ ยังไงดีเนี่ยตรงนี้ ปลาใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ โอ้ติดคันนี้ด้วย ยังไงดีอ่ะมันติดตรงไหนอ่ะ เอายังไงล่ะทีเนี้ย ไม่รู้ปลาอะไรด้วยพี่น้อง นี่นะครับมันลากคันนี้ด้วยนะครับเนี่ยมันลากไปเลยนะครับ เมื่อจะหลุด ลุ้นดูตอนนะครับมันติดต่ออยู่นะครับผม ยังไงดีแล้ว มันพันไปหมดเลยครับ หลุดมาได้ไหม นี่ครับน่าจะวิ่งพันตอนครับตอนนี้ ปลายังอยู่นะครับ หลุดยังหวะ เอา ไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย ปลายังอยู่เลยครับผม แต่ว่าไม่รู้พันตอยังไงนะครับ จะหลุดให้เราไหมเนี่ย โอ้โหติดแล้วครับ ปลายังอยู่นะครับ ยังไงครับผมเราก็ต้องหย่อนไว้นะให้ปลาวิ่งออกแล้วกันนะ โอ้โห นี่นะครับ พันตออยู่นะครับตอนนี้ โอ้ยังไงดี ดูว่าจะมีนะ ยังอยู่นะครับ เอาหลุดแล้วครับผม หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับผม หลุดแล้วครับผม ตรงนู้นแล้วฝั่งนู้นแล้ว พันหญ้าอีก ไปพันหญ้าเลย โอ้ครับผม โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับผม มาเอิญเอิญ โอ้ ครับผม อือหือ โอ้ สุดครับผม เย้ ได้เลย อ๋อครับผมจนได้แล้วครับ นี่นะครับ อันนี้ครับ นี่ติดเหนียว ติดยังไงโว้ย ติดกันติดกันว่อนหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับที่เป็นนะครับ ครับผม เย้ ได้แล้วครับผมเอาแล้วกล้องเปิดแบบเนี้ย โอเคอยู่นะฮะ ครับผม จนได้นะครับผม โอ้โหครับผม ปลาเอิญนะฮะยี่สกไทยนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณสองโลนะครับผมเนี่ยฮะ โอ้โหครับ ผม พอดีผมเอาไอ้ ไอ้ไมลอยนะไปชาร์จในรถนะครับผมไม่ได้ดูจังหวะที่มันกินไม่เห็นนะครับผมพอหันมาที่เบ็ดหายแล้วนะครับผม เบ็ดมันลอยมันติดแล้วนะครับผมก็เลย วิ่งมานะครับผม นึกว่าจะไม่ได้นะครับด้วยความที่มัน ด้วยความที่ว่ามันไปติดตอเนาะนะ ตรงนั้นนะครับไปติดตอแล้วนะครับผมอ้าวเจ็บเจ็บเจ็บปลาเจ็บมาที่ โอเคนะครับผม ปลาใหญ่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ติดเต็มปากเลยนะครับผมเต็มปากเลยนะฮะ อันนี้เป็นตะขอ กามากาสูเบอร์แปดนะครับผม ถ้าเป็นชีนุนี่น่าจะจบแล้วนะฮะเดี๋ยวปลดก่อนเลยนะฮะ โอเคครับผม นี่ฮะ อยากกันเลยครับผม ติดต่อนึกว่าจะไม่ได้ยังได้อยู่ครับผม เนี่ยพอดีผมโยนเบ็ดใกล้ๆแค่นี้นะครับผมใกล้ๆหน้าบ้านนี่ประมาณสักสิบห้าสิบห้าเมตรนะฮะสิบสิบห้าเมตรนะใกล้ๆนะปลาเข้าเข้าใกล้นะครับผม โอเค จัดยาวๆครับผม นะครับ เอิญ เอิญครับผม โอเคเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยนะครับนึกว่าจะแห้วนะวันนี้ฮะโอเค โอเคครับผมเรียบร้อยครับได้แล้วครับผม โอ้ย อันนี้เอาละครับเอาละครับเอาละครับโอ้โหอะไรครับนี่ อะไรอ่ะ ติดต่ออยู่แล้วอ่ะยังไง พี่น้อง พี่ปลาอะไรครับผม โอ้โห ออกมากันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหนี่น่าจะ อะไรครับสวายหรือเปล่าเนี่ย เอานะครับ โอ้โห ครับผม โอ้ นี่มีศพครับมีศพน้อย โอ้ โอ้โห โอ้ หายแล้วครับผม นี่นะครับผม โอ้ปลากำลังเข้าเลยนะครับตอนนี้ ติดใกล้ๆนะฮะมากินอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้นะครับผม เนี่ยยี่สงนะครับผมไซส์ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดนะครับโอเคเดี๋ยว ดูกันเลยครับผม โอ้โหกลัวมากเลยฮะกินไม่กินตะขอใหญ่ไม่กินตะขอชินุเบอร์หนึ่งนะครับ โอ้ย โอเค เกี่ยวนะฮะ ตัวนี้ไม่ติดปากนะฮะเกี่ยวนะครับเกี่ยว ครับเกี่ยวกับพุ้งแก้มเนาะแล้วก็เกี่ยวนะฮะ เกี่ยวคีบคีบข้างหลังนะครับผม โอ้โหครับผม ก็ติดๆเลยนะครับหลังจากได้ปลาเอิญไปเนาะหรือปลาไอ้ ยี่สกไทยไปนะฮะก็ ตัวนี้ก็มาตัวที่สองนะครับผมก็ โอ้โหตอนหน้าต่อตาเลยครับผม ข้างล่างน่าจะมีตอนะครับพอมามุดปุ๊บมันมีติดมีติดตลอดเลยนะฮะแต่นี้พอดีมันขึ้นก่อนเนาะแต่เมื่อกี้นี่ นึกว่าจะไม่ได้นะครับโอเค ได้กันแล้วครับผม ตัวแรกหมานตัวสองก็หมานนะครับผม อึ๊บถอดเกียร์ก่อน อึ๊บ โอ้โหครับ มันมีเงี้ยงครับตะขอนะฮะชิโนเบอร์หนึ่งนะครับผมเห็นไหมฮะ โอเคครับผม ปลากำลังเข้าช่วงนี้นะฮะ กะว่าจะเก็บของกลับสักประมาณบ่ายหนึ่งเนาะเที่ยงบ่ายหนึ่งนะครับผมว่าอยู่ต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ครับผม เพียงไซส์สวยเลยนะครับผม โอเคนะครับผมโอ้สวยมากครับอันนี้ นะไซส์สี่นิ้วนะครับผม ก็ วันนี้อาจจะตัวปิดท้ายคลิปเนาะ ระหว่างนี้ก็จะพยายามทยอยเก็บของแล้วนะครับผม โอเคครับผม ถือว่าสวยอยู่ครับตัวนี้ใหญ่เลยนะครับมาเข้าช่วงสายนะวันนี้อากาศเย็นแล้วก็ค่อนข้างหนาวตอนเช้านะครับ ปลาไม่เข้านะเพิ่งจะมาเข้าตอนบ่ายนะแต่ว่า ถึงเวลาก็ต้องกลับนะครับโอเคครับผม ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายนบ่ายโมงตรงแล้วนะครับผมเก็บของเรียบร้อยนะครับผมก็ มาสรุปผลงานปลาวันนี้กันเนาะ ว่าได้กันยังไงนะฮะมาดู ผลงานวันนี้กันครับผม โอเคครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับก็สำหรับปลาวันนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับผม มาดูกันใกล้ๆครับผม จะได้เห็นชัดกันนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นปลาเอิญนะฮะหรือยี่สกไทยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มียี่สกเทพนะฮะตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ ไซส์ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับ นี่นะฮะไซส์ฝ่ามือนะครับผม ก็ โอเคครับผม วันนี้ก็ถือว่า พอหมานอยู่นะครับเช้าๆเงียบมากเลยนะครับผมแต่ว่าปลาเพิ่งจะกินตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับปลาเอิญตัวนี้นะครับผม ครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะ มันสำหรับผมผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ หนาวเลยทำให้ปลามันเงียบนะฮะหนาวมากนะตอนเช้านะหนาวแล้วก็เย็นนะครับช่วงนี้ อาจจะรอให้อากาศมันเย็น รอให้อากาศมันอุ่นขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วค่อยมาซ้ำเหยื่อกันใหม่นะฮะ คลิปที่แล้วนี่ปลาเข้าดีมากเลยนะเอาไม่ทันเลยแต่คลิปนี้ถือว่า เงียบเลยนะผิดปกติมากเพราะว่ามันเงียบมัน มันหนาวเนาะผมคิดว่าหน้าที่อื่นได้เป็นเหมือนกันนะครับโอเค ก็ สำหรับนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ตกในวันนี้นะครับผมก็ เออผมจะลงไว้ท้ายคลิปเนาะหลังจากที่ผมสรุปยอดเสร็จนะฮะก็ถ้าใคร ไม่มีเหยื่อไม่มีเหยื่ออื่นหรือว่า ลองหาเหยื่อเหยื่อใหม่อยู่นะครับก็ลองลองลองสูตรนี้ได้นะครับผมผมทำให้ดูนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้เนาะปลาก็สรุปยอดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใบหนึ่งนะครับเก็บของเสร็จนะครับผมจะกลับแล้วนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผมเจอกันที่หน้าครับผมโอเคครับ ครับผม ก็ ครับช่วงนี้ช่วงแนะนำเหยื่อนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เหยื่อที่ผมใช้ตกพรุ่งนี้นะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะฮะ ก็สำหรับสูตรนี้เนาะผมก็เพิ่งจะลองหัดตกนะฮะตกได้มา สองสองครั้งแล้วเนาะครับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะเดี๋ยว ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่ะครับผม ก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับผม อ่ะอันนี้นะครับนี่ก็นี่นะครับผม เป็น อะไรนะฮะรำข้าวหอมมะลินะครับรำข้าวหอมมะลิคั่วนะครับผมใช้อย่างละหนึ่งถุงนะครับผม อ่าง่ายๆนะครับอย่างละหนึ่งถุงนะครับผม ก็ มี ตกปลานะฮะโอเมก้าสองนะครับถุงหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็มี เหมยเขียวนะครับผม ถุงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ฟางไผ่เขียวนะครับผมเนี่ยสูตรไผ่เขียวนะครับ ถุงหนึ่งนะครับผมใช้นะครับผม แล้วก็ อันนี้นะฮะ ฟางปั่นนะครับผม อะไรก็ได้นะฮะแต่ผมใช้ของซูเปอร์ริโอนะครับผมก็เดี๋ยว มาผสมกันเลยนะครับผมอย่างอื่นก็ใช้อย่างละถุงกันหมดนะครับยกเว้นนะครับอ่าขนมปังผมใช้แค่ครึ่งถุงนะครับผมในอัตราส่วนที่ใช้ผสมทั้งหมดนี้เนาะโอเคครับผม มาเรามาผสมกันเลยครับผม ก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็สำหรับผมนะฮะก็ไม่ยากเลยนะฮะก็ได้เลยเนาะผสมกันเข้ากันเลยนะครับผม ไม่มีขั้นตอนนะครับผมตักใส่ได้เลยนะครับผม นะครับ ลำนะครับ นี่ฮะ ลำข้าวหอมมะลินะครับผม โอเคไปถุงหนึ่ง มะลิคั่ว โอเมก้า ง่ายนะ ง่ายนะ ไข่เขียวนะครับ ก็ ครับผม ด้วยนะครับผม ปั่นนะครับ เอาครึ่งถุงพอนะครับผม โอเคนะครับผมเนี่ยครึ่งถุงนะครับผมประมาณโดยประมาณเนาะ เยอะน้อยหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม ก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ นะฮะแล้วก็เอาเลยนะครับผมไม่ได้ พิธีรีตองเลยนะครับผมจัดเลย นะครับเหยื่อที่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับผม นะครับ หอมด้วยนะครับหอมอ่อนๆนะครับผม นี่ครับก็ ปลาตะเพียนนะฮะตะเพียนกำลังครับเข้าค่อนข้างดีนะครับผม แต่ปลานิลนี่ยังไม่เคยได้ตัวเนาะเดี๋ยวทดลองเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจะไปตกบ่อที่ว่ามีปลานิลแล้วกันลองดูแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับเป็นเหยื่อที่ผมใช้เนาะโดยประมาณนี้นะครับผม ก็พอเป็นแนวทางเนาะถ้าใครไม่มีเหยื่อใช้นะครับผม ก็ลองดูนะครับตามแนวทางนี้นะครับผมก็ โอเคครับก็สำหรับเหยื่อสูตรนี้นะครับก็อยากจะ แนะนำนะครับผม ซื้อที่ร้านนะไม่มีเครื่องปั่นนะก็ปั่นจากร้านได้เลยนะครับผมให้เหยื่อละเอียดเลยเนาะมันจะได้ปลาเข้าดีหน่อยนะครับผมอันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตกแบบนี้เลยนะครับผมก็ซึ่ง เราจะไม่ ก็เราจะไม่ปั่นนะฮะแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมนี่ทำดูตัวอย่างเนาะ ปกติผมจะให้ร้านปั่นมาให้เลยนะครับผมก็ครั้งนี้ไม่เป็นไรนะอันนี้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้ครับผม